ไปลงทุนสักห้าแสนบาทล้านหนึ่งเป็นไงคะโหนอนไม่หลับตั้งแต่คิดแล้วค่ะ
มันเป็นโลกออนไลน์ที่แบบเราเข้าถึงลูกค้าได้ทั่วไทยอ่ะ เออมันทำเวลาไหนก็ได้ ลูกค้าเหล่านั้นเข้าถึงสินค้าได้เอง แล้วเขาสนุกกับการช้อปปิ้งอ่ะ ธุรกิจเราก็โตง่ายๆครับ มันเลยเป็นอะไรที่แบบว่าพอยุคออนไลน์ปุ๊บอ่ะเฮ้ยมันมันน่าทำ
สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราจะเริ่มทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง คิดว่าต้องมีอะไรบ้างคะ อ่ะถูกต้อง อันนี้ก็ถูกอีก แต่ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเกิดปัญหาว่าไม่มีทั้งสองอย่างเลย จะทำยังไงดีคะ ติ๊กตอก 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 อ่ะเงียบเลย แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ FESTTALK ON AIR ของเรา อี พี นี้ เรามีแขกรับเชิญทั้งสองท่าน ที่เป็นตัวแทนของคนที่ทำงานประจำและคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ จะมาเล่าประสบการณ์แล้วก็คำแนะนำให้ฟัง ว่าพวกเขาเริ่มต้นทำธุรกิจยังไง เจออุปสรรคอะไรบ้าง และก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนั้นจนประสบความสำเร็จได้ยังไง ไม่รอช้าค่ะ ไปพบกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านของเราได้เลย เริ่มกันที่พี่ญดาก่อนเลยค่ะ
ก็สวัสดีค่ะ ชื่อยดานะคะ ภิญญลักษณ์ นริศกิติวรานะคะ ก็อดีตนะคะ ก็คือทำพยาบาลมาก่อนนะคะ แล้วก็ผู้แทนจำหน่ายยาค่ะ
ผ่านไปที่พี่นัทค่ะ
ณัฐวุฒิ บุญมีนะครับ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่านัตตี้ก็ได้ครับ จะได้ดูน่ารักขึ้นอีกนิดนึง
น่ารัก <laughs>
อ่านะครับ อดีตนะครับก็เคยทำหลายอาชีพมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัด
อืม
เออนะครับ ไม่มีข้าวกินก็ไปเป็นเด็กวัดนะครับ ขับวินมอเตอร์ไซค์นะครับ รับจ้างทั่วไปนะครับ เป็นเด็กคอนวอยตามคอนเสิร์ตยกของนะครับ เป็นช่างทองครับ เป็นเจ้าของคาเฟ่ด้วย
จากหนุ่มเจ้าของคาเฟ่สุดหล่อมารู้จักธุรกิจแอมเวย์ได้ยังไงคะ
ก็ง่ายๆเลยครับ เพื่อนมาชวนแฟนลดน้ำหนัก เออ แล้วจังหวะนั้นน่ะที่เราแบบเปิดคาเฟ่แล้วเราก็กินกินกินเองด้วยแหละนะ เออ ขายด้วยกินเองด้วยน้ำหนักเราขึ้นมา พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ย พอเราเจอว่า แฟนเราลดได้ เราก็ตัดสินใจง่ายๆเลยครับ ไม่รอช้าลดด้วย พอเราลดด้วยปุ๊บเรารู้สึกว่า เฮ้ย ธุรกิจนี้มันเป็นไปได้นะ
มันดี
มันดีใช่ เพราะว่าเราได้ผลลัพธ์อ่ะ เออ นะดูดีขึ้น น้ำหนักจากที่แบบแปดสิบอะลดลงมาประมาณตอนนั้นน่าจะแบบสิบห้ากิโล เรารู้สึกว่าเรามองหาสิ่งที่มันเป็น รายได้เพิ่มอยู่แล้วอ่ะ เราก็เลยทุ่มเวลาเลย ตอนนี้ปิดคาเฟ่กินนมนอนไปแล้ว เอาเวลาของกินนมนอนเนี่ยนะครับมาใส่ในแอมเวย์
มากินบอดี้คีดีกว่า
อ่าใช่ ปัจจุบันก็เลยแบบทำช่างทองควบคู่กับแอมเวย์
อ่าพักไว้ก่อนเรียกว่าเปิดใจจากสินค้าก่อนที่จะเป็นแผนธุรกิจ
อ่า ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังพี่ญดาบ้าง
ตอนที่เป็นพยาบาลใช่ไหมคะ ก็คือแบบเป็นตาม pattern เลยนะคะ คือแบบตื่นเช้ามานะคะรีบทุกอย่างนะคะ ก็ไม่กินข้าวเช้าเนี่ยเป็นระยะเวลาสิบปี โอ้นะสิบปีเลยแล้วก็มีปัญหาด้านสุขภาพอยู่แล้วเนาะก็เป็นทั้งสิวนะคะเป็นอ้วนไมเกรนนะคะก็มันเป็นจุดเปิดใจของญดาเลยเนาะคือน่าแปลกใจเนาะเรารู้จักธุรกิจแอมเวย์ในลิฟต์ค่ะ
เฮ้ยยังไงอะ
ที่คนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยเออพี่คนสวยคนนี้นะคะก็ทักว่าเออตัวเองสวัสดีค่ะพอดีพี่เป็นพยาบาลเป็น health consult อยู่เกี่ยวกับ skincare ด้วยอะไรเงี้ยเราเราก็เลยเปิดใจจากการที่เขาอ่ะชวนเราไปทำสปาหน้า
แล้วพอเข้ามาทำช่วงแรกๆค่ะภาพในการทำ แอมเวย์ ของเราเป็นเหมือนกับที่เราคิดไว้ไหมคะ
อุปสรรคในตอนนั้นน่ะที่เข้ามาในช่วงช่วงแรกมันคือเรื่องของการมันเรื่องของการจัดการตัวเองเอาเอาตรงๆเลยนะตอนแรกพี่ไม่เรียนรู้เลย
อืม
เข้ามาปุ๊บเนี่ยคืองงเหมือนกันเราทำช่างทองเนี่ยกว่าจะทำเป็นเราเรียนรู้เป็นปีคาเฟ่เนี่ยต้องไปเรียนทำน้ำทำขนมต้องไปเรียนต้องไปเข้าคอร์สนู่นนี่นั่นนะฮะแต่แปลกมากเลยพอมาเจอ แอมเวย์ปุ๊บด้วยความที่แบบอะไรไม่รู้นะไม่เรียนรู้เชื่อไหมตอนนั้นติดอเจ้าพี่ติดอเจ้า เพื่อนเราเนี่ยที่มาชวนเราอ่ะเออเขาแนะนำเราเนี่ยเขาเป็นโค้ชเขาดูแลเราเนี่ยเขาชวนเราไปเรียนรู้เรียนรู้เนี่ยไม่ได้ต้องดูอเจ้าปัญหาคือเราไม่จัดเวลาให้มัน อืมแต่พอเราเลือกแล้วเราชัดเจนกับมันปุ๊บอะเราสามารถจัดเวลาให้มันได้ พอเริ่มเรียนรู้ปุ๊บเข้าใจอะไรมากขึ้นปุ๊บอะเราก็เริ่มสามารถสร้างรายได้จากมันได้
ค่ะมาทางพี่ญดาบ้างช่วงแรกตอนนั้นเป็นเหมือนที่เราคิดไว้ไหมคะ
ค่ะ ภาพของญดาสมัยก่อนก็คือต้องอย่างที่บอกต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปทำใช่ไหมคะแต่สมัยนี้คือแค่มือถือเครื่องเดียวอะนะเราก็เลยมองว่าเฮ้ยตอนที่มันยากเราก็ยังทำเลยแต่พอมันง่ายโหยิ่งเป็นโอกาสของเราเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบรีบเรียนรู้เพราะเราเสียเวลามาเยอะละอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดเราจะตั้งตั้งใจทำก็ทั้งทีอะก็คือเอาให้มันสำเร็จไปเลยได้ไหมอะไรเงี้ยโดยการทำเรื่องอะไรเนาะก็คือ copy ค่ะมันเป็นธุรกิจของการ copy อยู่แล้วมันจะมีธุรกิจไหนบ้างที่เราแค่หนึ่งดูแลตัวเองแล้วก็ copy แล้วก็วางได้เลยอะนะซึ่ง copy ใครดีคะก็ต้อง copy คนที่สำเร็จนะถ้าเกิดสมมติเป็นงานอื่นเป็นไงคะขอลอกร้านนมได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อ่าเห็นไหมยังไม่คิดเลย
ไม่ให้ครับ
<laughs> ขอความลับการเป็นพิธีกรได้ไหมคะ ก็ไม่ได้อีกอะนะ
ไม่ได้ <laughs>
คือไม่ต้องถามเรื่องอื่นเลยอะถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวไม่สามารถ copy ใครได้เลยอะแต่ธุรกิจนี้คือสอนฟรีแปลว่าถ้าเราถ้ายะดาอยากสำเร็จอะมีแค่ความพยายาม ว่าคุณจะสำเร็จตอนไหนถ้าสำเร็จปีนี้คุณก็แค่ตั้งใจโฟกัสปีนี้ก็คือสำเร็จเลย
แน่นอนว่าการทำธุรกิจจะต้องมีเจอคำปฏิเสธแน่นอนนะคะอยากรู้ว่าในธุรกิจ แอมเวย์ ของพี่ๆทั้งสองคนเจอคำปฏิเสธบ้างไหมมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างคะ
ทุกอาชีพที่ผ่านมาของเราที่เราเคยผ่านมาเยอะๆเฮ้ยมันก็เจอคำปฏิเสธเหมือนกันนี่หว่าแต่ว่าการที่เราจะผ่านมันไปได้อะ นั่นแหละมันคือจุดที่จะสำเร็จไงอ่ะยกตัวอย่างอย่างตอนที่แบบพี่ขับวินมอเตอร์ไซค์เราอยากได้ลูกค้าเนี่ยเราเรียกคนแรกคนที่สองเขาอาจจะไม่ไปนะ
อืม
แต่ถ้าเราท้อไปก่อนนะคนที่สามเราไม่เรียกเราก็ไม่ได้ลูกค้าเราอยากได้ลูกค้าเราต้องนำเสนอเขา
พี่ญดาล่ะคะเจอยังไงมาบ้าง
ก็มองเป็นเรื่องธรรมชาติเลยค่ะ เหมือนที่นัตตี้พูดเลยเนาะแต่ในช่วงต้นเนี่ยแน่นอนว่าเราอาจจะมีรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาไม่เห็นด้วยกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเราเกิดเทียบกับงานเดิม ไม่ว่าจะเป็นผู้แทนจำหน่ายยา ก็ไม่ใช่หมอทุกคนจะต้องมาใช้ยากับเรา
อืม
หรือไปตามโรงพยาบาลที่ต่างๆ
อืม
ก็มีทั้งตอบรับและปฏิเสธ แปลว่าถ้าเรามองเรื่องของการปฏิเสธเป็นเรื่องธรรมชาติเนี่ยคือแบบสบายใจเลย เราก็รู้แหละว่าทุกคนต้องการสุขภาพ ทุกคนจะต้องมีรายได้ที่มากขึ้น ทุกคนจะต้องมีความสุขหรือแบบมีการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยแต่มันจะมี timing ไงนะคะวันแรกที่เราไปชวนเพื่อนเขาอาจจะปฏิเสธ
อืม
เพราะเขายังไม่รู้ว่ามันคืออะไร เราก็แค่ข้ามเขาไปก่อนค่ะ
อืม
แล้วก็ไปหาคนอื่นข้ามไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอเราทำมาหนึ่งปีใช่ไหมคะสองปี คนที่เคยปฏิเสธเราก็กลับมาตอบรับเรา เพราะอะไรคะเขาก็อยากได้สุขภาพ
ครับ
เวลาการท่องเที่ยวเหมือนเรานี่แหละ
ทั้งพี่นัทแล้วก็พี่ญดาเนี่ยเข้ามาใน Amway ตั้งแต่ยุคก่อนโควิด ซึ่งตอนนั้นมันยังเป็นออฟไลน์อยู่แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นออนไลน์แล้ว รู้สึกว่ามันง่ายขึ้นยังไงบ้างคะ
มันง่ายตรงที่ Amway มีเว็บไซต์ให้ FESTTALK ON AIR แบบนี้ก็ประทับใจ เพราะยดาก็ฟังลิงก์พวกนี้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ บางทีเราเจอคำปฏิเสธมาเรามาฟัง FESTTALK ON AIR เป็นไงคะ อุ้ย
อุ๊ย
ได้แรงบันดาลใจจริงๆยดา
สวย
ไปต่อได้
เป็นแฟนคลับ FESTTALK เลยนะ ดูทุก อี พี จริงๆนะคะ หรือแม้กระทั่ง YouTube Official ของ Amway ก็เหมือนกันนะคะ แอปต่างๆยดาชอบเพราะว่ามัน support เรา คือเอาง่ายๆพอ Amway ทำให้เราเนี่ยเรามีแค่มือถือเครื่องเดียวจริงๆอะแล้วเราสามารถทำธุรกิจได้เลย มันคืออำนวยความสะดวกให้เรา เราบวกกับ Amway แล้วก็การลงมือทำเท่ากับสำเร็จเลย
เห็นด้วยค่ะ แล้วอยากให้พี่นัทเปรียบเทียบเหมือนกันว่าระหว่างตอนที่ตัวเองทำออฟไลน์กับออนไลน์เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
ต่างครับในเรื่องของเวลาเวลาการทำงานมันทำจำนวนงานได้มากขึ้นเนื้องานได้มากขึ้นครับคือปกติเนี่ยพอเรามีเคสหรือมีลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยครับถ้าเป็นแบบออฟไลน์แต่ก่อนเนี่ยนะครับวันหนึ่งเนี่ยเราจะทำได้เนี่ยต่างจังหวัดเนี่ยเต็มที่เลยนะนะครับก็สามเคสเผลอๆว่าเราไปจังหวัดเดียวเนี่ยเคสหนึ่ง
อืม
แล้วเราจะกลับมาทำเคสกรุงเทพได้ไหมไม่ทัน
ไม่ทัน
หมดแล้วเวลาแต่วันนี้นะครับสามารถคุยกับลูกค้าที่อยู่เชียงใหม่ได้เมื่อห้านาทีที่แล้วอีกห้านาทีคุยคุยกับลูกค้าที่อยู่สุราษฎร์ได้กลับมาคุยกับลูกค้ากรุงเทพอีกมันเป็นโลกออนไลน์ที่แบบเราเข้าถึงลูกค้าได้ทั่วทั่วไทยอ่ะเออมันทำเวลาไหนก็ได้เนี่ยมันถึงแบบออกแบบเวลาได้และออกแบบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นมีแอปพลิเคชันที่ support ไม่ใช่ support แค่การทำธุรกิจของเราอย่างเดียวครับแต่ support การเข้าถึงสินค้าของลูกค้าลูกค้าเหล่านั้นเข้าถึงสินค้าได้เองแล้วเขาสนุกกับการช้อปปิ้งอ่ะธุรกิจเราก็โตง่ายๆครับมันเลยเป็นอะไรที่แบบว่าพอยุคออนไลน์ปุ๊บอ่ะเฮ้ยมันมันน่าทำแล้วพี่ก็ชอบมาก
จากที่เล่ามาทั้งหมดนี้อยากให้ทั้งสองคนตอบแบบกระชับสั้นๆได้ใจความว่า Amway ตอบโจทย์ชีวิตเรายังไงบ้างคะ
ก็ของยดานะคะก็คือได้สุขภาพนะคะเวลานะคะการท่องเที่ยวนะคะมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นนะคะแล้วก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วก็ที่ประทับใจถัดจากนี้นะคะเราสามารถทำออนไลน์คู่กับออฟไลน์ได้ก็คือ โอ ทู โอ นั่นเองนะคะคือตอนนี้คือสนุกมากๆทั้งออนไลน์สมมติยดาปัจจุบันเนาะเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนเนาะตัวเองอยู่ภาคกลางแต่มี ลูกค้าหรือคนที่ทำธุรกิจ partner ทั่วประเทศจากการที่เราทำทั้งออนไลน์และออฟไลน์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็คือประทับใจสุดๆก็คือมีธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะจากคนที่ทุนน้อยอ่าค่ะ
ทั่วประเทศ ทางชายหนุ่มรูปหล่อของเราตอบโจทย์ยังไงบ้างคะกับแอมเวย์
ให้มากกว่าที่เราคิดฮะตอนแรกเราเข้ามาแค่เรื่องเงินเรื่องเดียวพอเข้ามาปุ๊บเรารู้สึกว่าเอ้ยให้เวลาด้วย ให้การท่องเที่ยวด้วยแล้วไปเที่ยวกับเพื่อนด้วย
ใช่
ล่าสุดไปผมไปสวิตนี่คือไปกับเพื่อนทั้งแก๊งเลยเออนะครับไปในที่ที่เราแบบไม่เคยได้ไปอะเรื่องครอบครัวฮะเข้ามาในธุรกิจนี้เพราะต้องการเก็บเงินแต่งงาน
ไอ้
เออได้กับเต็มนะครับปัจจุบันนี้ก็มีลูกแล้วนะลูกเพิ่งคลอด่เลยนะฮะนี่ก็ประมาณอายุประมาณเดือนหนึ่งเออนะก็
ผู้ชาย สายหวาน อา
คือหลายเรื่องครับมันให้เราครบทุกมิติ เออนะครับมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเลือกมัน แล้วชัดเจนนะครับว่าธุรกิจเนี้ยถ้ามาทำแล้วได้ครบขนาดเนี้ยแต่ไม่ต้องลงทุนแล้วเอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ครับเหมือนกับทุกๆงาน ผมกล้าพูดเลยครับว่าไม่มีงานไหนในโลกนี้ที่ไม่ต้องเรียนรู้นะครับเราเอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ครับ
ทุกอย่างก็ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา
ครับ
แล้วก็โอกาสและความพยายาม แล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะ อยากให้พี่ๆทั้งสองคนฝากถึงใครก็ได้ที่ดูอยู่นะตอนนี้ว่า เฮ้ย ถ้าอยากจะมีธุรกิจของตัวเองอ่ะ จะแนะนำเขายังไงบ้างคะ
ถ้าวันนี้อยากมีธุรกิจของตัวเองเนาะแบบทุนน้อยเวลาน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วถ้ามองที่ยดาคือทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> คือทำธุรกิจเนี่ยลองทำก็ได้ลองดูก่อนลองทำก่อนนะคะเพราะการลองทำก่อนหรือว่าดูก่อนอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลก็ได้ต่อให้มันเจ๊งก็เจ๊งแค่แบบเก้าร้อยบาทอะนะคะแต่ถ้ามันมันดีอะนะคะนั่นแหละค่ะบางทีเราก็อาจจะกลัวว่าเราแบบอุ๊ยจะติดนู่นอุ๊ยไม่เอาดีกว่ากลัวทำไม่ได้อะไรแบบนี้อาจจะเสียโอกาสโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตก็ได้แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็แค่เปลี่ยนโอกาสใหม่นะคะไปหาสิ่งใหม่ทำก็ได้แต่ถ้ายดาไปหาโอกาสใหม่เช่นไปลงทุนสัก ห้าแสน บาทล้านหนึ่งเป็นไงคะโหนอนไม่หลับตั้งแต่คิดแล้วค่ะ <laughs> แต่วันนี้คือแบบนอนอิ่มนอนหลับโพสเฟซทำธุรกิจคือ happy มากค่ะค่ะก็อยากให้ทุกคนได้ลอง
ก็แค่ ก็แค่ลองแล้วก็ชนะใจตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งอ่า
ใช่ ใช่ค่ะ
และสุดท้ายที่พี่นัทค่ะ
ด้วยเอาประสบการณ์ของตัวเองแล้วกันเนาะตอนทำร้านนมอ่ะเราคิดว่าเราแค่ลงทุนเปิดร้านทำร้านขึ้นมาแล้วจบเราขายได้ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะมันมีต้นทุนที่มากกว่านั้นฮะมันมีต้นทุนเรื่องของเชื่อป่ะพอทำป้ายมาทำป้ายมาอย่างดีเลยป้ายใหญ่มากเลยพอทำเสร็จปุ๊บมีภาษีป้าย
<laughs>
ต้องจ่ายทุกเดือนจ่ายทุกปี
เออ ค่ะ
มีภาษีขยะ
อือหือ
คุณคิดดูดิมันมันมีค่าใช้จ่าย
มันเป็นเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะ
เราไม่รู้ว่ามันต้องมีอันนี้ด้วยหรอการที่ทำธุรกิจส่วนตัวมันมีค่าแบบค่าเช่าที่อันนี้ที่รู้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในธุรกิจเนี่ย สิ่งที่ทุกคนกังวลน่ะผมเชื่อว่ามันเหมือนกับที่ผมกังวลในตอนแรกแหละ เรากังวลกับสิ่งที่ไม่รู้ครับวันนี้ง่ายๆเลยครับแค่เอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ แล้วพอเราลองรู้แล้วเข้าใจมันจริงๆอ่ะคุณค่อยเลือกมาอีกทีหนึ่งก็ได้ฮะ
อืม
ลองเลือกมันดูฮะคุณแค่กลัวในสิ่งที่ไม่รู้ครับแต่ถ้าคุณรู้แล้วผมเชื่อว่าคุณเลือกมันแน่นอน
อืม โอ้โห ก็แค่เรียนรู้แล้วก็เปิดใจแล้วก็เข้ามาจอยใน community ดีๆแบบนี้ที่เราเป็นอยู่นะคะ แม้ว่าเราจะคุยกันกรุบกริบหอมปากหอมคอกันจบแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะยังไม่ปล่อยพี่นัทแล้วก็พี่ญดากลับบ้านค่ะ เราจะมีเกมให้เล่นด้วย อ่า ตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ
ตื่นเต้นค่ะ
เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันต่อเลยค่ะ
เย้
สลับกันดึงจังก้า และทำตาม mission ที่ได้
เยอะ เมื่อก่อนเล่นเกมนี้บ่อยมากเลยค่ะเคยเล่นไหมคะ
เอามาเลยยัง ยังค่ะ
เคยครับ
เคย เคยล้มไหมคะ
เคยครับ
ใครเริ่มก่อนดี เกมเริ่มก่อนเนาะ
ให้เกณฑ์เหรอได้ค่ะ
โอเค ปิ้งปอง ปิ้งปอง อันไหนดีอ่ะ ยัง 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 ยัง
โอ้เอาล่างๆเลยเหรอ
ใช่ นี่ทางนี้ได้ออกแล้วอ่ะ
ได้อยู่ อ่า โอเค เยี่ยม
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
เปรียบเทียบตัวเองเป็นสินค้าแอมเวย์หนึ่งชนิดอะไรดี
ขอเป็น Enblink ค่ะ
ไอ้
เพราะว่าดูหน้ากันดิคะ
อ่า บลิง
อ่า ป่าพี่ยาดาต่อเลยจะต้องไม่น่า
เอาตัวนี้ดีกว่าอ่าตัว
อ่า
อ่
นี้อยู่ได้
เลขที่ออกคือ
า
สี่สิบสี่ค่ะ
สี่สิบสี่ค่ะ
ถ้าเลือกสินค้าแอมเวย์ให้เพื่อนข้างๆสองคนคนละหนึ่งชิ้นจะเลือกอะไรและก็เพราะอะไร
คนนี้ก่อนเลยเนาะก็ผู้ชายต้องขายน้ำเพราะน้ำดื่มเนี่ยนะมันคือ
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
<laughs>
ของมนุษย์ใช่ไหมคะอ่าก็
ตกใจ <laughs> อ่า
เลือกให้คุณเนตตี้เพราะว่าเราขาดน้ำไม่ได้นะ
อ่าครับ
อืม
คะเราต้องแบบอิมฟูเท่สวยแบบคุณพ่อนะคะ
อ่า
ก็หูสวยๆแบบนี้เขาเลือกเอ็นบิงไปแล้วใช่ไหมคะก็อาร์ติสตี้ค่ะเป็นสัญลักษณ์ของความงามนั่นเองนะคะให้ทั้งแคตตาล็อกเลยค่ะของ
อืม
และ
อาร์ติสตี้
ชอบค่ะเหมาเหมา
อ่านะคะ
<laughs> พี่นัทต่อเลยตามพี่นัทแล้ว
อันนี้แล้วกันนะโอเคนี่
อ่านเลยค่ะ
สี่สิบสามครับ
Mission ให้ขายสินค้าแอมเวย์หนึ่งอย่างภายใน สามสิบ วินาที
เอาล่ะ
เอ
เทพเทพ่
อเอาเป็นโปรตีนออร์แกนแล้วกันนะครับเออนะครับก็ด้วยความที่เป็นโปรตีนที่แบบมีกรดอะมิโนแบบครบมากๆเลยนะฮะเออแล้วกินแล้วแบบสุขภาพดีอิ่มอยู่ท้องด้วยเออนะ
เออเออ
อันนี้ไปกันยา
อ่านะคะ
มาหนึ่งค่ะ
ยิ้มหวานโพสท่าแบบโมเดลกับกล้องและพูดว่า FESTTALK ON AIR
ยิ้มหวานหนึ่งสองสาม
เขาง่ายเนาะอืมพี่ดานะคะ ยังอยากได้สีชมพูอยู่นะเอาข้างบนเลยนะคะ
เอาข้างบนเลยง่ายสุด
อ่าโอเคค่ะสามสิบห้าค่ะ
อาร์ เอช ดี ที่ทุกวันต้องใช้ขาดไม่ได้
โอ้ยนะให้อย่างเดียวเลยเหรอคะจริงๆชอบทั้งแคตตาล็อกเลยนะคะต้องกันแดดค่ะอ่านะคะเพราะว่าออกไปข้างนอกนะเราก็ต้องทากันแดดเพราะถ้าเกิดเราไม่ทากันแดดเป็นไงคะ
อุ้ย อืม ไม่แน่นอนฮะ
โอ้ไม่แน่นอนนะคะเราก็ต้องปกป้องผิวนั่นเองค่ะ
ต่อเลยพี่นัท
โอ้ยากเลยเขาชอบยากๆนะ
เอาแล้ว
หรืออ่ายี่สิบสี่ครับ
อืม
ขอสามคำจำกัดความให้กับตัวเอง
หล่อรวยแซ่บครับผม
โอ้
โอ้โห
ย
ต้องถอดแล้วไหม
เออ
<laughs>
ขายสุดๆนะฮะแต่ว่ามีเมียมีลูกแล้วนะ
ตอนแรก ตอนแรกจะบอกนึกว่าหล่อเลือกได้อะไรเงี้ย
ถอด ลูกหนึ่ง
เออ
<laughs> ลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่งนะ
ลูกเพิ่งเกิดด้วย <laughs> อะไรดีนะ เฮ้ย ล้มแล้
เลย
ว <laughs> สรุปว่าเกมนี้เกดก็แพ้เองนะคะ
เย
เพราะว่าเกด้ทำล้มไปแล้วเละเทะไปเลย แต่ว่า
สุดยอดค่ะ
<laughs> ขอจับมือได้ได้ไหม
อ่าได้ รางวัลปลอบใจ
<laughs> ในฐานะเพื่อนร่วมทีม <laughs> แต่ว่าวันนี้เราก็ได้ทั้งสาระความรู้แล้วก็ได้เล่นเกมสนุกๆแบบนี้ได้แบบว่าบทลงโทษอะไรเล็กๆน้อยๆทำท่าน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ไป แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราไม่ได้มามือเปล่านะคะ เรามี gift set น่ารักน่ารักจาก Artistry มอบให้แขกรับเชิญทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ว้าว
จะเป็นอะไรนั้นก็เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกันนะคะทุกคนนี้
เปิดดู
แกะ
ค่ะ
ได้เลยไหม
พร้อมกันหนึ่ง
อ่าได้เลยค่ะสองสามเย
สองสามเย้
้
เฮ้ยน่ารักมาก และสำหรับเพื่อนๆที่ติดตาม FESTTALK ON AIR หรือว่ารายการอื่นๆของ Amway นะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ที่ช่อง Amway
แอมเวย์
Amway
จี เอช
ที เอช
ที เอช Official
Official เย้
Official
เย
เจอกัน อี พี ต่อไปนะค้ะ
แล้วเจอกันค่ะ
เจอกันครับ
พี่ดาช่วงนี้หน้าร้อนเมืองไทยอ่ะพี่คิดว่ามันร้อนแค่ไหนคะ
ร้อนมากๆเลยค่ะร้อนรุ่ม
ร้อนรุ่ม <laughs> ร้อนรุ่มข้างในแล้วก็ข้างนอกด้วยนะคะแบบร้อนสุดอะไรสุดอืม
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ามันมีตัวช่วยนะคะซึ่งแบบอยากจะถามน้องเกรซว่าแบบตัวไหนบ้างคะที่แบบอยากแนะนำพี่ยดา
อืม นี่เลยถ้าเป็นของพียดาก็ตัวนี้เลยค่ะ Renewing Reactivation Day Lotion นะคะ ซึ่งก็คือ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สี่บวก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 จุกจุกไปเลยค่ะทุกคน จริงๆอ่ะเนี่ยตัวเนี้ยบางเบาเนื้อบางเบาทาทับเมคอัพได้ แล้วก็ถ้าเราอยู่บ้านบ่อยๆอ่ะเราก็จำเป็นต้องทาเหมือนกันนะ
หอมมาก
เพราะว่าเราเจอทั้งแบบแดดฝุ่นแสงอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะโอ้ซึมเร็วมากเลยค่ะ
เกณฑ์เลือกให้พี่ไปแล้วพี่แนะนำเกณฑ์บ้างสิ
อ่าได้เลยค่ะสวยใสแบบแบบนี้ต้องฉ่ำน้ำค่ะเติมเต็มน้ำให้กับผิวกันนะคะ Hydrating Day Lotion นะคะมี เอส พี เอฟ สามสิบนะคะซึ่งเหมาะกับการที่อยู่ในบ้านแบบนี้ได้เลยเพราะว่าปกติเราทำออนไลน์ใช่ไหมคะก็จะมีแสง
ค่ะ
blue light แสงไฟอะไรแบบนี้ซึ่งวันนี้ค่ะมันสามารถที่จะปกป้องผิวของน้องเกรซได้เลยนะคะนี่ลองไปเลยนะคะอ่าลองเกลี่ยๆดูค่ะ
อืม นี่ เฮ้ยเพื่อนๆคือมันดีมากดีมากเลยค่ะ
เหมาะเลยค่ะกับน้องเกรซนะคะ
ใช่ ไฟฝุ่นมลภาวะก็คือแบบว่าได้หมด
ใช่ค่ะผิวไม่แห้งด้วยเพราะมันเติมเต็มน้ำให้กับผิว
แล้วแต่ ใช่เติมเต็มน้ำ hydrating ก็คือแบบเติมน้ำให้กับผิวแต่ว่าถ้าเราออกไปข้างนอกเมื่อไหร่เราก็ต้องมีอีกตัวหนึ่ง
ค่ะเติมน้ำ อ่าตัวไหนคะน้องเกรซ
ตัวนี้เลยมันคือกันแดดค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่กันแดดธรรมดานะทุกคนมันคือกันแดด
อ่านะ
ก็คือมันกันได้ทั้งแบบว่า ยู วี เอ ยู วี บี ไปเลยนี่เดี๋ยวให้ลองดีกว่าว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้าง
อ่านะคะ ได้ค่ะ ทางนี้เลยค่ะ
นี่
อืมนะคะ
กันได้ครอบคลุมมากขึ้นนะคะ แบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยฝุ่นไฟมลภาวะแสงแดดหรือแสงไฟต่างๆอะไรเงี้ยซึ่ง
เหมาะกับการที่เราออกไปข้างนอกด้วย
ครบ ใช่หรือว่าแบบว่าเฮ้ยใครที่ยังไม่มีเดโลชั่นแต่ว่ามีกันแดดอยู่แล้วเราก็สามารถทากันแดดตัวนี้ไปได้เลยค่ะ